เมื่อเราเห็นทางเดินปลวกแล้ว
ครับ
และหลังจากนั้นพอกำจัดปลวกไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการในการป้องกัน
อืม
ซึ่งอยู่บริเวณด้านบน
ครับ
อีกทีหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ที่เราเริ่มก่อสร้างบ้านใหม่
อืมอืม
ๆบ้านใครที่กำลังสร้างใหม่และไม่ได้ทำวิธีนี้นะคะ
อืม
ต้องดูถ้าสมมติว่าขึ้นบ้านมาแล้วล่ะอาจารย์เกิดไม่ได้ทำแบบนี้
เอาถ้าขึ้นบ้านไปแล้วต้องฆ่าเลยนะคือขึ้นบ้านเนี่ยถึงขั้นฆ่าแล้วเพราะว่าต้องฆ่าให้ตายก่อน
เออ อืม อ่า อืม
แล้วตอนก่อนที่มันมามันต้องป้องกันใต้ดินคือทำให้ดินเป็นพิษนะครับเวลาทำปลวกเราไม่ได้ฆ่าปลวกนะแต่ทำให้ดินเป็นพิษพอดินเป็นพิษเนี่ยปลวกจะไม่มาบริเวณบ้านเรา
อืม ค่ะ อืม
ฉะนั้นสมมุติว่าบ้านเราสี่หลังห้อมล้อมนะเพื่อนบ้านทำแล้วเราไม่ทำเนี่ยนะ
ค่ะ นั่นแหละเตรียมตัวไว้
นั่นละ นะครับเพราะเพื่อนบ้านดินเป็นพิษนะฮะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ปลวกจะมา
อ่า ค่ะ
ความจริงปลวกนั้น เขาไม่ได้เป็นอันตรายเราไปเบียดบังที่เขาเขาอยู่นานแล้วนะเราไปเบียดเขาก็ไม่รู้ไปที่ไหนครับ
อืม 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 ค่ะค่ะกำลังจะเรียนคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะถ้าสมมุติว่ามี เพื่อนบ้านที่เราเป็นบ้านเก่าที่อยู่ที่ตรงนั้นอยู่แล้วและมีเพื่อนบ้านกำลังจะมาปลูกบ้านใหม่แน่นอนเขาต้องวางระบบ
อืม อ่า
แบบนี้
อ่า
คือถ้ามีวิศวกรมีอะไรที่ปรึกษาเรียบร้อยเนี่ยเขาจะต้องวางระบบตามนี้เพราะฉะนั้นเขาจะต้องวางระบบกำจัดปลวกอยู่หรือไม่มีบ้านใหม่แต่เพื่อนบ้านข้างๆกำลังกำจัดปลวกอยู่
อืม อืม
ต้องหันมาดูบ้านตัวเองแล้วนะอาจจะต้องเรียกช่างจากเพื่อนบ้านมาหรือว่าเรียกช่างที่เราเรียกใช้ไม้สอยอยู่เรื่อยๆเนี่ยมาดูบ้านเราแล้วเพราะว่าไม่งั้นปลวกจะอพยพจากข้างบ้านจากเพื่อนบ้านเรามาหาบ้านเราได้ใช่ไหมคะอาจารย์
อืม อืมใช่ใช่คือบ้านเมื่อก่อนบ้านหนูนานี่จะมีระบบประปาเรารู้อยู่แล้วไฟฟ้าแล้วก็น้ำดีน้ำเสียนะฮะสามระบบนะปัจจุบันมีห้าระบบนะ
ค่ะ ประปาไฟฟ้า ค่ะ ระบบปลวกอีกเหรอคะ
ระบบที่สี่คือระบบปลวกระบบที่ห้าคือระบบนก เพราะว่าเดี๋ยวนี้นกเป็นอันตรายคือแบบทำร้ายบ้านมากเอาตะข่ายไปติดแล้วมันติดแล้วมันก็ปลดเหมือนปลาแล้วมันก็จะเสียชีวิตจะตายไป
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืมอืม
ดังนั้นคือเดี๋ยวนี้ปลวกเป็นอันดับที่สี่คือเป็นงานระบบในบ้านแล้วห้าเนี่ยเป็นระบบนก
ค่ะ หกหนูด้วยไหมคะ
ครับ คือหนูไอ้หนูมันจะอยู่กับปลวกอยู่แล้ว
อ่าเหรอ
หนูเนี่ยจะมีเป็นบริการของบริษัทกำจัดแมลง
อ่าใช่ใช่ใช่
ส่วนนกและ ปลวกเนี่ยมันจะแยกกันอยู่แล้วนะฮะ
อือฮึ
คือพวกนกเนี่ยจะรวมไปถึงไอ้พวกนกไอ้นกเขาแมวนกอะไรทุกชนิดนะฮะมันจะมีคลื่นไล่นกน้ำเตยไล่นกไอ้พวกเจลไล่นกมีอุปกรณ์ไล่นก
อืม
เป็นงานระบบระบบหนึ่งโดยเฉพาะอาคารโบสถ์วิหารหรืออาคารใหญ่ๆโรงงานเนี่ยนะถ้าไม่ติดตั้งระบบไว้ไล่นกนะในสุดโอ้โหนกจะเข้ามาเยอะมากเพราะโรงงานอื่นติด
อืม ค่ะ ก็จะถ่ายมูลเอาไว้เต็มไปหมดเลยนะนอกจากความสกปรกแล้วยังมีเรื่องของเชื้อโรคด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ โรงงานที่นกไม่บินผ่านเนี่ยคือโรงงานสีโรงงานทินเนอร์โรงงานพวกที่มีกลิ่นพวกนี้
ที่มีกลิ่นทั้งหลายเขาทนไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
พวกนี้ นกจะไม่เข้าใกล้รัศมีแต่ว่าถ้าท่านไปอยู่ใกล้โรงงานนี้เมื่อไหร่โรงงานท่านจะมีนกเยอะเพราะนกมันไม่ไปโรงงานนั้นฮะลองดูก็ได้แถวนิคมอุตสาหกรรมชลบุรีไอโรงงานสีเนี่ยจะไม่มีนกเลยนะฮะไม่มีนกแม้แต่นกเข้าบินผ่านนะแต่ไปดูบางโรงงานนกเต็มเลย
อืม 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 ค่ะ อืมอืมนะ
อ่า
ก็เรื่องของการวางท่อปลวกสะดวกตอนไหนนะคะก็สำหรับคนที่คิดจะทำบ้านใหม่ๆนะคะก็ลองดูนะคะว่าช่างเขาทำระบบนี้ให้หรือเปล่าแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นบ้านโครงการหรือว่าบ้านที่เรา
ครับ อืม
ให้ระบบ turnkey ไปทำใน
อืม
การสร้างบ้านเขาต้องมีแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์นะคือก็จะมีบริการเขาจะรู้อยู่แล้ว
ใช่ครับมี
ยกเว้นแต่ว่าบ้านตามต่างจังหวัดที่ใช้ช่างในหมู่บ้านใช้ช่างกันเองลุงป้าน้าอาอะไรแบบนี้นะคะบางทีอาจจะละเลยไป
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดกำลังจะสร้างบ้าน แล้วใช้วิธีการจ้างคนรู้จักมักจีมักคุ้นกัน
อืม
แล้วก็ทำด้วยตัวเองบ้างเนี่ยนะคะก็ต้องอย่าลืมว่าเราจะต้องดูแลเรื่องปลวกนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าต่างจังหวัดปลวกไม่ขึ้น
อืม
บางทีอาจจะเป็นตัวดีเลย เพราะว่าเขาจะไปอยู่ตามดินตามต้นไม้ตามสวนท้องไร่ท้องนาอยู่แล้วนะอาจารย์
แต่
ส่วนใหญ่เราจะเห็นจอมปลวกใหญ่ๆเนี่ยมันจะขึ้นอยู่บริเวณที่เป็นดินที่โล่งว่างๆ หรือว่าที่ใกล้ต้นไม้อะไรเงี้ย
เมื่อก่อนเรา ก็ขอหวยเจอจอมปลวกก็อะไรก็ขอหวยเดี๋ยวนี้ยังขออยู่ไหมไม่ขอหรอก
ใช่ นะ ไม่ขอ
แต่ก็ไม่ค่อยทำลายนะครับคือเขาถือว่าเป็นสิ่งแบบว่า
เออ อืม
ยังเคารพกันอยู่นะ
อืมอืม
นี่ใกล้วันแม่หนูนาเมื่อวานได้ดูรูปนี้ไหม
รูปไหนอีกคะอาจารย์
เดี๋ยวขึ้นรูปเลย
ลองขึ้นมาดูสิ
เดี๋ยวอย่าหาว่าแม่ไม่ทันสมัยเท่ไหม มีไหมได้เห็นยัง
ไม่เห็น
เอาไม่เห็นเหรอ
แม่ใครเนี่ยใครช่างทำ
นี่แม่โทนี่ <laughs> เท่มาโท
โอ้ยคุณยาย
เดี๋ยวจะหาว่าแม่เดี๋ยวหาว่าแม่ไม่ทันสมัยรูปนี้ผมเชื่อว่าเขาแท็กกันมานะในโอกาสวันแม่นะแล้วผมเห็นนะผมชอบผมก็แท็กต่อไง
เออ
แล้วผมก็ชอบมากคือไงถ้าเปลี่ยนได้รู้ว่าท่านอยู่ที่ไหนผมจะเอา
อืม
iPad ไปให้ท่านนะเนี่ย
อื
นะเห็นไหม
ม
เช็คราคาข้าว เดี๋ยวนี้ยายไม่ได้เช็คราคาข้าวทำตามธรรมดานะ
เมคไปงั้นแหละเออ
ก็โอกาสวันแม่นะครับก็คุณแม่จะหาว่าแม่ไม่ทันสมัยไม่ได้นะ
อืม
ดูสิครับนะเช็คราคาข้าวกลางห้องนาด้วยสัญญาณ
ดิฉัน
3G นะครับเผลอๆ 4G ไปแล้วด้วยนี่
ดิฉันว่าลูกหลานนั่นแหละไปทำคุณยายท่าน <laughs> แล้วเอาเท่ๆนะมา
ใช่
แชร์กันนะคะใน
จริงๆแม่คุณแม่เนี่ยส่วนใหญ่ไปเสียเพราะลูกหลานว่าถ่ายรูปนะ
Facebook หรือใน อืม
ให้แม่ยกนิ้วบ้างให้อีอีอะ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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแม่เนี่ยแม่ผมก็จะเสียเพราะลูกหลานเนี่ย
อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเหรอ เออมีท่านี้ไหมคุณแม่มีท่านี้ไหม
นี่แม่ มีโอ้โหแม่นี่คือพอดีเรามีหลานเขยเป็นญี่ปุ่นแล้วก็มีหลานสาวมันก็ไปอยู่กับญี่ปุ่นมันก็จะให้อีอีอะอะแล้วทำอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแม่ผมก็เลยแบบว่าเป็นไปตามเขา
แล้วอาจารย์เคยทำไหมท่าอย่างเงี้ยเคยทำปะ
ฮะ คือภาพนี้ไม่ค่อยเอามาฉายเท่านั้นเวลา
เดี๋ยวขาดความน่าเชื่อถือ
ไม่คงธรรมดาแหละเวลาอยู่กับลูกหลานมันเพี้ยนเพี้ยนน่ะ
ก็คิดว่าดิฉันเป็นลูกหลานก็ได้
ได้คือบางทีบางอารมณ์เราก็ทำได้ไงขำๆแม่ผมก็ทำเนี่ยแม่เพราะอยู่กับพวกเด็กๆไง
อืม อืม อืม
ขำๆสนุกสนุกมันฮะไม่ใช่เพี้ยนเพี้ยนนะอย่างเราเนี่ยจะทำอะไรแบบ
อืม
พิสดารเนี่ย
เฮ้ยดิฉันไม่ได้เพี้ยนดิฉันไม่ได้พิสดารนะอาจารย์เป็นคนเดียวนะ
แม่แต่หนูนาถ้าคนที่ทำอะไรแผลงๆพิสดารนะส่วนใหญ่ติงตองนิดเนียนจะเป็นคนมีตังค์ หนูนาควรทำอะไรไปดูดิมีตังค์นิดๆเนี่ยจะเป็นคนติงตองหน่อยๆหนูนาเนี่ยเริ่มถ้าเริ่ม
เหรอเออ
ถ้าหนูนาเริ่มติ้งตองเนี่ยนะจะ
อืม
เป็นคนมีตังค์ละ
อืมเหรอ
ผมดูจากคนมีตังค์ไง
เหรอ
เพื่อนผมเนี่ยมันเริ่มติ้งตองนิดๆมัน
อืม
ติดตังค์เยอะ
ค่ะ
ได้
ค่ะเดี๋ยวแจ้งเบอร์โทรศัพท์ให้คุณผู้ชมทางบ้านหน่อยนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของบ้านนะคะหรือว่าอาคารจะซ่อมแซมจะร้าวรั่วร้อนหรือว่าน้ำท่วมขังมีอุปกรณ์วัสดุอะไรบ้างนะคะที่จะต้องมาอัปเดตกันเนี่ยเดี๋ยวช่วงที่2ของรายการนะคะเราจะเปิดสายโทรศัพท์ให้คุณผู้ชมทางบ้านโทรศัพท์เข้ามาตอนนี้ตุนเบอร์โทรศัพท์ไว้ก่อนนะคะจดเบอร์โทรศัพท์ไว้ทุกวันพุธพฤหัสบดีบ่าย 3 ถึง 4 โมงเนี่ยจะได้โทรศัพท์เข้ามาเรียนสอบถามจากอาจารย์สำเริงนะคะหมายเลขขึ้นที่หน้าจอตอนนี้แต่ถ้าหากว่าใครไม่อยากเงยหน้าขึ้นมานะดิฉันจะแจ้งให้ที่ 02-338-3834-6 นะคะ 02-338-3834 02-338-3835 และ 02-338-3836 นะคะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่อันนี้จดไว้เลยนะคะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของบ้านก็สามารถที่จะร้องเรียนได้เพราะว่าเราเป็นรายการที่ออกอากาศสดนะคะวันพุธพฤหัสบดีของสัปดาห์ค่ะบ่าย 3 โมงถึง 4 โมงโดยประมาณนะคะส่วนอีกหมายเลขหนึ่งที่จะแจ้งต่อไปนี้เป็นเลข4ตัวนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเป็นเลขเฉพาะ เวลาที่คุณเกิดปัญหาต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการจะแจ้งเรื่องเหตุด่วนเหตุร้ายนะคะที่หมายเลข 1769 1769 นะคะอย่าเผลอไปกด 1669 นะคะนะคนละหมายเลขกันเดี๋ยวเขาว่าเอานะแล้วเพราะว่า 1669 เนี่ยเขามีงานให้ทำในแต่ละวันแต่ละคืนค่อนข้างจะเยอะนะคะ 1769 เป็นหมายเลขที่คุณสามารถแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเนื่องจากที่เราเป็นรายการสดอย่างที่ว่านะคะ ยินดีจะเปิดสายรับสายจากคุณผู้ชมทางบ้านมาคุยกันอาจารย์สำเริงพร้อมไหมที่จะตอบคำถาม
พร้อมครับพร้อมมาเป็นอาทิตย์ละ
ทุกคำถามเลยนะคะ เหรอ
ไม่มีวันไหนไม่พร้อมเลยมาออกรายการเนี่ยโหย
<laughs>
มาตั้งมาก่อนเลยนะมานานมากเลยนะเตรียมความพร้อม
ค่ะ ใช่ อืม
ไม่ได้หรอกครับจัด
คิดว่าไม่มีที่ไป
ไม่ใช่จัดรายการหนูนาไม่พร้อมไม่ได้หรอกโอ้ยหนูนาเขาเป็นคนดังในช่องในสถานี
<laughs> ทำไมอ่ะ เหรอจริงนี่
90.5 ได้ยินเสียงอยู่เรื่อยไง
อืม อืม
ไม่พร้อมไม่ได้ครับเดี๋ยวหนูนาซักจนบรรยาเลย
นั่นเหรอ
เพราะว่ามีความรู้เรื่องบ้านเยอะบ้านน้ำก็ท่วมด้วยรั่วก็รั่วร้าวก็ร้าวร้อนก็ร้อนมีทุกเวอร์ชัน
เหรอ เออ เอาจริงนะแล้วไปอยู่บ้านดิฉันมาตั้งแต่เมื่อไหร่โอ๊ยตายละ
เพราะว่าที่เล่ามาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นบ้านหนูนาหมดเลย เพราะว่าจะมีคนมีประสบการณ์เยอะๆไงก็จะรู้ว่าบ้านไอ้ตรงนู้นก็รั่วตรงนี้ก็ร้าวตรงนี้ก็ร้อนธรรมดาความจริงเหมือนเจ็บไข้ได้ป่วยนะท่านอย่าวิตกกังวลเวลาบ้านรั่วบ้านร้าวมันเหมือนคนปวดหัวก็กินเซตามอนก็หายบางอันก็ไม่หายบางทีก็ต้องไปโรงหมออะไรเงี้ย
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้น ค่ะ อืม อืม ต้องเปลี่ยนตัวยาบ้างอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเปลี่ยนตัวยาบ้างอะไรเงี้ยถือว่าเป็นเหมือนคนแหละนะไม่ต้องกังวลอยู่
ค่ะ ดิฉันจะถือว่าเป็นคำชม ไปถือว่าเป็นคำชม
คำชม
ถือว่าเป็นคำชมว่าบ้านเธอมีปัญหานี่แหละเธอเลยยกตัวอย่างได้เธอเลยรู้จักบ้าน
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าบ้านดิฉันเป็นบ้านที่ไม่มีปัญหาก็คงจะนึกไม่ออกว่าบ้านจะเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องบ้านหนูนาปลวกก็มีหน้าต่างก็รั่วหลังคาก็รั่วน้ำก็ท่วม
เหรอ
มีครบไหม มันจะมีอะไรล่ะทั้งรั่วทั้งร้าวทั้งร้อนปลวกก็มีอ่ะ
เออ
ปัญหาบ้านมีแค่นี้มาตรงมาบ้านแล้วเพราะหนูนาก็จะเจออย่างนี้แล้วถือว่าธรรมดา
งูก็มีนะอาจารย์
งูก็มีไหมงูก็มีก็ใส่ต้นในทะเลพังพรหรืออะไรเงี้ยก็ทำได้ไงมันได้เป็น
โอ้ อืม อ้าวจริงอ่ะเหรอต้องปลูกเสลดทองพรใช่ไหม
มีท่านผู้ฟังเลยนะจากรายการที่
เออ
90.5 รายแรกบอกงูเข้าที่ถุนบ้านรายที่2โทรมาเลยให้เอาต้นเสลดพังพรแล้วผมก็ไปหานะ
อืม อ๋อเหรอ
ปรากฏมีขายนะครับต้นเป็นต้นเล็กๆก็ไปซื้อมาปลูกเพราะว่าโบราณใช่แล้วใช้ได้นะ
อืม เหรอ
ปลูกให้รอบๆเลยมันอาจจะมีเขาว่ายางมันนะยางต้นเสลดพังพรนี่งูไม่ชอบ
อ๋อหลังเนื้อไม่ใช่
เป็นไปได้ครับ แต่ไม่ใช่ใช้เชือกกล้วยนะครับไม่ใช่ไม่ได้ครับมาเดี๋ยวนี้งูตัวใหญ่มากเชือกกล้วยใช่ไหมนะ
เออนะคะเพราะว่าที่บ้านเนี่ย
ไม่
เจ้าหน้าที่ที่ไปจับงูให้เขาบอกว่าหุ้ยบ้านพี่ยังไงงูก็ต้องมาปีอาจจะมาตัวสองตัวหรือว่าหลายๆปีมาตัวหนึ่งเพราะว่าที่บ้านมีครบพร้อมสรรพให้เป็นที่สำหรับให้งูอยู่เพราะมีทั้งต้นไม้มีทั้งความสงบความร่มเย็นร่มรื่นแล้วก็มีน้ำด้วย
อืม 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 อ๋อครบเลยนะ
แต่เดี๋ยวนี้งูอาจจะเข้าบ้านที่ฉันน้อยลงเพราะว่าข้างๆบ้านเขาทำเป็นอพาร์ตเมนต์หมดแล้วอาจารย์แทบไม่เหลือป่าแล้วไม่เหลือพื้นที่ว่างแล้วนะคะงูก็เลยต้องไประเห็จไปหาที่อื่นอยู่นะคะ
อืมอืม อืม
เดี๋ยวใครมีปัญหาไม่ว่าจะเรื่องงูเงี้ยวเขี้ยวขอเรื่องตะขาบเรื่องมดเรื่องอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอเรียนเชิญได้ในช่วงที่2ของรายการนะนั่งยิ้ม <laughs> 023383834-6 แต่ว่าอย่าเรียกเราไปจับงูนะเดี๋ยวกลับมาค่ะ